พระเอกดังโพสต์ภาพมือกุมท้องภรรยา แคปชั่นชวนลุ้นลูกคนที่สอง เป็นพ่อคนแล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มแอมพีรวัฒน์กุลนันวัฒน์หลังจากที่แต่งงานกับภรรยาคนสวยเบลชวัลพัฒน์ ตอนนี้ทั้งคู่ก็มีพยานรักด้วยกันแล้วหนึ่งคนเป็นลูกชาย ล่าสุดทำเอาหลายคนแตกตื่นไม่น้อย เมื่อพระเอกหนุ่มโพสต์ภาพขณะไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่เกาะพีพี พร้อมเสิร์ฟช็อตหวานหวานนั่งกุมท้องภรรยาคนสวยพร้อมแคปชั่นระบุว่าพี่นี้รอคนที่สองมานานแล้ว งานนี้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคนที่สองมาแล้วจึงแห่คอมเมนต์ร่วมยินดีไม่น้อย ด้านหนุ่มแอมก็รีบตอบกลับชี้แจงทันทีว่ายังเลยครับรออยู่